พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมอพยพบทที่สามสิบสามข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าบันทึกว่าพระยาเวห์ตรัสตอบโมเสสว่าสิ่งที่เจ้าขอนั้นเราจะทำให้เพราะว่าเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของเราแล้วและเรารู้จักชื่อของเจ้าโมเสสจึงกราบทูลว่าขอทรงสำแดงพระสิริของพระองค์แก่ข้าพระองค์เถิดพระองค์จึงตรัสตอบว่าเราจะให้คุณความดีทั้งสิ้นของเราประจักษ์แจ้งต่อหน้าเจ้าและเราจะประกาศนามของยาเวห์ต่อหน้าเจ้าเราประสงค์จะโปรดปรานผู้ใดก็จะโปรดปรานผู้นั้นข้อคิดจากพระวจนะพระพรของความโปรดปราน หนึ่ง พระเจ้าจะทรงฟังและตอบคำอธิษฐานของผู้นั้น สอง พระเจ้าทรงรู้จักชื่อและตัวตนที่แท้จริงของผู้นั้น สาม พระเจ้าจะสำแดงพระสิริแก่ผู้นั้น สี่ พระเจ้าจะให้คุณความดีของพระองค์ประจักษ์ต่อผู้นั้นและผู้นั้นจะเป็นการประกาศพระนามของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ